สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .สี่ นะครับ ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Upbeat สี่ นะครับ นั่นเลยครับ วิธีการเรียนที่ถูกต้องก็คือนักเรียนต้องทำมาก่อนนะครับอันเอาอันนี้เอาไว้เพื่อเอ่อสรุปก็ได้หรือว่าศึกษาเริ่มต้นก็ได้นะครับ และเสร็จแล้วจึง จะได้ใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้นนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นอักษรเจริญของอักษรเจริญทัศน์นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ สนับสนุนครูได้โดยการกด Subscribe นะครับ กด Join ข้างล่างก็ได้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Thanks ข้างล่างก็ได้นะครับ คุณจะได้มีกำลังใจในการทำเยอะๆ โอเคนะครับ เราจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ เรามาดูไวยากรณ์นะครับ present perfect simple นะ present perfect ก็จะมีประธานบวก have หรือ has บวก verb ช่องสามนะครับ present perfect simple มักใช้กับ คำต่อไปนี้ครับ already เรียบร้อยแล้ว yet ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ใช้กับปฏิเสธและคำถามนะครับ since กับ for นะครับ หลัง for ก็เป็นจำนวนเวลาที่ได้กระทำเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะครับ since บอกจุดเริ่มต้นของการกระทำเหตุการณ์นั้นว่าทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ บอกจุดเริ่มต้นนะครับ พอ present perfect simple นี้ทำมาตั้งแต่อดีตจนจนถึงปัจจุบันนะครับ never ไม่เคยครับ แปลว่าตั้งแต่เกิดมานะครับ ไม่เคยทำ ever นี่เคยไหมเคยไหมใช้กับประโยคคำถามนะครับ present perfect continuous นะครับทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันกำลังก็ยังทำอยู่นะครับกำลังทำอยู่ present perfect ก็จะมีประธานบวก have หรือ has บวก verb ช่องช่องสามซึ่งเป็น verb to be ก็คือ been นะครับ และตามด้วย verb เติม ing นะครับ มันคือ present perfect con clause of purpose เป็นเป็นประโยคสั้นๆ เพื่อบอก purpose ครับ บอกจุดประสงค์ครับ phrasal verb การใช้ run ครับ run ในความหมายต่างๆนะครับ มาดู present perfect tense นะครับ มี have หรือ has นะครับบวก verb ช่องสามครับ ใช้กล่าวถึง การกระทำในอดีตที่ไม่ได้บ่งบอกเวลานะครับ โดยผู้พูดต้องการเน้นย้ำการกระทำ ว่า มากกว่าช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ เช่น Natalie has been to France twice นะ นาตาลีเคยไปฝรั่งเศสมาสองรอบแล้วนะครับ การกระทำที่เกิดในอดีตและยังดำเนินการต่อจนถึงปัจจุบัน เกิดแต่อดีตและทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม stative verb นะครับ be have like know นะครับ เช่น He has known me for six years เขารู้จักกับฉันมาเป็นเวลาหกปีแล้ว ก็คือรู้จักมาตั้ง หกปี ปัจจุบันยังรู้จักกันอยู่นะ ความหมายก็คือรู้จักกันนานแล้วนั่นเองนะครับ การกระทำที่เพิ่งสิ้นสิทธิ์เออเสร็จสิ้นลงนะครับ เช่น I have just finished my essay ฉันเพิ่งจะทำเอ่อเรียงความเสร็จนะก็เพิ่งเป็นการกระทำที่เพิ่งสิ้นสุดลงนะครับ เป็น past เป็น past ที่อยู่ใกล้ปัจจุบันนะครับ ใช้ just ก็ได้ already ก็ได้เสร็จแล้วนะครับ ประสบการณ์และความเปลี่ยนแปลงส่วนตนนะครับ เช่น she has put on five kilos นะหล่อนหนักขึ้น ห้า กิโลครับคำบอกเวลาที่ใช้กับ present perfect simple นะครับ เช่น already ใช้กับบอกเล่าและคำถามเพื่อแสดงความประหลาดใจนะครับ เช่น I have already spoken to Ann ฉันคุยกับแอนแล้วนะ Have you finished cooking already? คุณทำอาหารเสร็จเรียบร้อยหรือยัง Yet ใช้กับคำถามและและประโยคปฏิเสธนะครับ เช่น Have you paid the bill yet? คุณจ่ายบิลหรือยังอ่ะ Steve hasn't finished work yet. Steven ยังไม่ได้ทำงานเสร็จเลยนะ For จะตามหลังด้วยระยะเวลา เช่น three months three year นะครับ เป็นจำนวนเวลานั่นเองนะครับ เช่น Alex has taught here for two years. Alex สอนที่นี่มาเป็นเวลา สอง ปีแล้ว แสดงว่าเริ่มสอนเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สอนมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ เป็นเวลา สอง ปีระยะเวลาครับ Since ตั้งแต่นะครับ ใช้ตามหลังด้วยจุดใดจุดหนึ่งของเวลานะ I was five two thousand fifteen นะครับ บอกจุดเริ่มต้นนั่นเองครับ ถ้าเป็นประโยคต้องเป็น past นะครับ เช่น They have stayed in Bangkok since last week. พวกเขาได้มาอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ปัจจุบันยังอยู่นะครับคำบอกเวลาอื่นที่ใช้กับ present perfect นะครับ เช่น already, always, just, ever, never, so far, today, this week, this month, how long, lately, recently, still นะครับ ในประโยคปฏิเสธนะ still never ใช้กับ present perfect เพื่อบอกว่าไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนนะครับ เช่น Alex has taught here for two years. Ever ใช้กับ present perfect เพื่อบอกว่าเคยทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นครั้งแรกในประโยคบอกเล่านะครับ This is the first time that I have ever visit Phuket. นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เคยเยี่ยมภูเก็ตนะ ใช้กับประโยคบอกเล่าได้เหมือนกันนะครับ ใช้กับ present perfect เพื่อบอกว่าไม่เคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก่อน ใช้ร่วมกับ nothing หรือ nobody นะครับ เช่น nobody has ever done that before ไม่มีใครเคยทำอย่างนั้นมาก่อนนะ ใช้กับ present perfect เพื่อถามว่าเคยไม่เคยทำสิ่งใดหรือไม่นะครับ ในประโยคคำถามเช่น Have you ever traveled by sea plane คุณเคยเดินทางโดยใช้เครื่องบินโดยสารทางทะเลไหมเครื่องบินทะเล Present perfect con นะครับ have been บวก verb ing นะครับ ใช้กล่าวถึงการเน้นย้ำช่วงเวลาของการกระทำที่เกิดในอดีตและยังดำเนินมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เช่น we have been working in this project all morning นะ เรากำลังทำงานอยู่นะ เนี่ยตลอดเช้า ปัจจุบันก็กำลังทำอยู่นะครับ การกระทำที่เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินต่อมาในระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะเสร็จสิ้นไปแล้วหรือไม่ก็ได้ แต่เห็นผลในปัจจุบันอยู่นะครับ เช่น She tired หล่อนเหนื่อยนะ because she has been working very hard lately เพราะว่าหล่อนกำลังทำงานอย่างหนักเลยนะ การแสดงความโกรธความขุ่นเคืองหรือความรำคาญนะครับ เช่น She has been reading my book without asking me หล่อนกำลังอ่านหนังสือโดยไม่ไม่ได้ขอฉันด้วย เนี่ยกำลังอ่านอยู่ การกระทำซ้ำๆที่เกิดขึ้นในอดีตและยังคงต่อมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เช่น She has lost weight หล่อนน้ำหนักลงนะ because she has been going to the gym every day เพราะว่าหล่อนไปลงยิมทุกวันนะนะกำลังไปอยู่นะ ใช้คำบอกเวลาที่ใช้กับ present perfect continuous นะครับ เช่น since ตั้งแต่นะครับ ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นในอดีตนะครับ ใช้ได้ทั้ง present perfect simple และ continuous นะครับ เช่น I haven't seen Paul since he left school ฉันไม่ได้เจอกับ Paul เลยตั้งแต่เขาออกจากโรงเรียนไป For นะครับ for ต้องเอ่อบอกระยะเวลานะครับ บอกระยะเวลาช่วงระยะเวลาครับ ใช้กับ present perfect simple และ continuous ก็ได้นะครับ present perfect con ก็ได้ เช่น They have been working on the project for months พวกเขาพวกเขากำกำลังทำงานในโครงการโครงการนะเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ปัจจุบันก็กำลังกระทำอยู่นะครับ หมายเหตุนะครับคำกริยา live work teach และ feel สามารถใช้ได้ทั้งกับ present perfect หรือ present perfect continuous นะครับ โดยที่ความหมายไม่เปลี่ยนนะครับ live work teach feel ครับ ความหมายเดียวกันนะครับ He has lived หรือ has been living ก็ได้นะครับ in Manchester for the last six years นะครับ พวกเขาได้อาศัยอยู่ในแมนเชสเตอร์มาเป็นเวลา หก ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันก็กำลังอาศัยอยู่นะครับ ลองเลือกดูและดูคำตอบนะครับ อันนี้เป็น clause of purpose นะครับ เพื่อเมื่อต้องการอธิบายว่าเหตุใดคนคนหนึ่งจึงทำสิ่งสิ่งนั้นนะครับ ใช้คำหรือสำนวนต่อไปนี้ครับ to บวก verb ช่องหนึ่งนะครับ บอกจุดประสงค์นั่นเองนะครับ Helen went to Paris to study law นะครับ เฮเลนไปปารีสเพื่อไปเรียนกฎหมายครับ บอกจุดประสงค์นะครับ In order to หรือ so as to นะครับ บวก infinitive ก็คือบวก verb ช่องหนึ่งนะครับ They work overtime in order to finish the project on time นะเพราะเขาทำงานนอกเวลาเพื่อที่จะ in order to นะเพื่อที่จะทำให้โครงการโครงงานนั้นเสร็จตรงเวลาทันเวลาครับ on time so that can will นะครับ ใช้อ้างถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับ Give me your number so that I can call you if there are any problem. เอาเบอร์มาให้ฉันนะ ดังนั้นฉันก็สามารถที่จะเพื่อเพื่อที่ฉันจะได้จะโทรหาคุณได้ถ้าเกิดมีปัญหานะครับ เพื่อที่จะนะครับ so that could would ใช้อ้างถึงเหตุการณ์ในอดีตครับ He gave me his number so that I could call him if there were any problem. เขาให้เบอร์กับฉันนะเพื่อที่จะฉันจะได้สามารถโทรหาเขาได้นะครับ so that ต้องตามด้วยประโยคนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหา In case นะครับอ้างถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันหรือในอนาคตนะครับ In case บวก present tense นะครับ Leave your mobile phone on in case I need to call you นะเปิดมือถือไว้นะ เพราะว่าบางทีฉันอาจจะต้องโทรหาคุณ In case past นะครับ ใช้อ้างถึงเหตุการณ์ในอดีต เช่น They need made some sandwich in case they got hungry นะครับเขาต้องทำแซนด์วิชนะครับ เผื่อไว้ว่าบางทีก็อาจจะหิวนะครับ หมายเหตุ in case จะไม่ใช้ร่วมกับ will หรือ would นะครับ For บวก noun นะครับ เพื่อบอกจุดประสงค์ของการกระทำครับ เช่น They went to Pero's for a pizza พวกเขาไปร้านเพโรเพื่อไปกินพิซซ่าครับ For บวก ing นะครับ ing form นะครับ verb ing นั่นเองนะครับ เพื่อบอกจุดประสงค์หรือหน้าที่ของบางสิ่งบางอย่าง Microwave are used for heating up food นะหลัง for เป็น verb ing ได้นะครับ ถูกใช้เพื่อ heating up food ก็คือการการอุ่นอาหารครับ With a view to ing form นะครับ Lucy bought the old house. Lucy ซื้อบ้านหลังเก่า with a view to renovate it มีจุดประสงค์ที่จะมาทำมันใหม่ renovate มันก็คือจะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซื้อถูกๆ แล้วก็มาปรับปรุงครับ หากต้องการกล่าวในรูปปฏิเสธว่าจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่งก็เพื่อไม่ให้อีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นนะครับ สามารถใช้คำหรือสำนวนต่อไปนี้นะครับ In order not to so as not to บวก infinitive แต่เพื่อที่จะได้ไม่อะไรอย่างนั้นนะครับ เช่น I wrote down the name and phone number of all the guests so as not to forget to call anyone นะฉันเขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ของแขกทุกคนเลยเพื่อที่จะได้ไม่ลืมที่จะโทรหานะครับ Prevent noun บวก pronoun from ing form นะครับ เช่น The teacher cover up what was written on board to prevent the student from reading it ครูปกปิดสิ่งที่เขียนบนกระดานเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนมาอ่าน ลองเลือกดูนะครับ เลือกดูเสร็จจึงตอบจึงดูเช็คนะครับ โอเคครับนักเรียนเป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับใช้ในการสรุปก็ได้หรือเอาไว้เริ่มต้นในการเรียนก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube Upbeat สี่นะครับสื่อ Upbeat สี่โดยผม Kru Suwat นะครับ จะได้มาติดตามกันเยอะๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดจอยให้ด้วยนะครับ มาสนับสนุนกันด้วยจอยก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้นะครับ Thanks ก็ได้กดปุ่ม Thanks ข้างล่างนะครับคุณจะดีใจมากเลยนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆที่มา รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ